นี่เป็นประมาณว่านี่คือบอนเลม่อนนะครับท่านผู้ชมก็วิธีปลูกมันมีกี่แบบพี่
มีสองแบบ
อ่ะสองแบบนะ
แบบปลูกเลี้ยงน้ำกับปลูกแบบในดินไม่ต้องใช้น้ำ ถ้าปลูกเลี้ยงน้ำจะแตกไล่เร็ว แต่ถ้าว่าปลูกแบบดินแต่กระตั้งธรรมดาคือก็จะแตกไล่ช้า
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ป้าเอียดจะพามาแนะนำ มาทำอะไรเพื่อน
วิธีปลูกบอนเลม่อน
วิธีปลูกบอนเลม่อนนะครับเดี๋ยว มีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับไปเอาไฟมาก่อน ก็ ก็ชวนทุกคนมาดื่มกาแฟนะครับก็เนี่ยเป็นกาแฟ ดำนะครับที่ ไม่มีน้ำตาลนะครับแล้วก็ ทุกท่านนะครับมาดื่มกาแฟด้วยกันจะได้ไม่ง่วงหาวนอนแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยครับ <laughs> อ่ะไปจะมาทำอะไรวันนี้
วันนี้ป้าเย็ดพามาชมวิธีปลูกบอนเลม่อน
วิธีปลูกบอนเลม่อนนะครับ
ใช
ก็
่
ก็นี่เป็นประมาณว่านี่คือบอนเลม่อนนะครับท่านผู้ชมก็วิธีปลูกมันมีกี่แบบพี่
มีสองแบบ
อ่ะสองแบบนะ
แบบปลูกเลี้ยงน้ำกับปลูกแบบในดินไม่ต้องใช้น้ำ ถ้าปลูกเลี้ยงน้ำจะแตกไล่เร็ว แต่ถ้าว่าปลูกแบบดินแต่กระตั้งธรรมดาคือก็จะแตกไล่ช้าแล้วก็เพื่อความสวยงามมันปลูกแบบดินไม่ต้องใช้น้ำคือก็จะย่อยเร็วมาก
อ่า อ่า ถ้าเกิดว่าปลูกแบบนี้
ถ้าว่าปลูกแบบนี้จะได้ขยายพันธุ์เร็ว ไล่ของก็จะออกเร็ว
อ่า ก็คือถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมจะปลูกแบบที่เติมน้ำลักษณะแบบนี้ก็ดินแฉะๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้เร็วคือไหลก็จะออกเร็วมาก นะเห็นนะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าจะปลูกให้มันสวยๆก็ใส่ในกระถางเนี่ยแบบแห้งๆก็ได้นะ
ใส่ในกระถาง ใส่ในกระถางใจดินเม็ดรูป
อืม
แล้วก็เกล็บดำ แล้วบางคนก็ใส่มะพร้าวสับ
อืมครับ
แต่ว่าสำหรับประหยัดอันคือประหยัดเหลือใจวิธีนี้เพราะว่าที่ประหยัดปลูกมาแล้วมันก็คือ blackmagic ประหยัดปลูกมาแล้ว ประมาณสองเดือนตอนนี้ประหยัดก็ได้ไล่ของเขาอยู่ประมาณสิบต้นได้จ้ะ
สิบต้นนะ
ใช่พอประหยัดเอ็นพ้นแล้วคือวิธีนี้ ที่ได้พ้น
อ่า โอเคดังนั้นเดี๋ยวก็เรามาเริ่มปลูกกันเลยครับท่านผู้ชม ก็อันนี้ก็คือ
อันนี้ blackmagic
อันนี้ blackmagic อ่ะวางไว้ก่อน อ่าเลย <coughs>
อันนี้ประหยัดก็เอาดินในสวนมา
ดินในสวนนะครับท่านผู้ชมก็มาเติมน้ำแล้วก็คนให้พอมันเหลวๆอะ
มาเติมน้ำไอ้แฉะแฉะ
แจะๆหน่อยนึงนะครับ นี่ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับแล้วก็ เอ่อเอาไม้ ลูกโป่งไม้นั่นมา เอ่อ
มากมากเลย
นี่ มาผูกไว้ให้มัน พยุงเขาไว้นะครับ นี่ก็
ไอ้สักประมาณอาทิตย์เดี๋ยวเขาก็อยู่ตัวล่ะ
ก็ก็ฟื้นนะ
แล้วก็ฟื้นตัวอาทิตย์
ก็อยากจะ เบาๆหน่อยตรงกลางก็
<laughs> ถึงกันน้องตาดำๆอืม
เดี๋ยวเขาจะเป็นลม นะ ปลูกเบาๆอ่า
หายใจไม่ออก
ได้นะ
ได้เลยได้เลย
อ่าแล้วก็ blackmagic เอามาเพื่ออะไร อ่ะ
ก็มาปลูกเหมือนกัน
เอามาปลูกแต่ว่าอยากจะให้ท่านเห็นว่าการขยายพันธุ์ของ
ก็
อ่าเลมอนเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือว่า
เหมือนกันกับ
อ่าก็จะออกไหลมาแล้วก็ก็จะตัด แล้วก็ไอ้มันติดรากมาแบบนี้ก็คือตรงก้อมันตรงไหนไปอย่าชี้ข้อให้เขาดูเลยหน่อย
นี่โกนี่ก็โก
Okay.
ตรงข้อเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งข้อแบบเนี้ยก็คือก็ตัดไอ้ติดส่วนเป็นใบนะครับประมาณสามใบนะครับ
<laughs> นี่ สามใบ
อ่าสามใบแล้วก็ไปตัด เฉือนออกมาแล้วก็ แยก เป็นหนึ่งต้นนะครับที่มันก็ขยายพันธุ์นั่นแหละนะครับ ก็เหมือนอ่าอันเนี้ยอันนี้ก็คือเหมือนเหมือนแบบ blackmagic เลยนะครับอ่ะไปปลูกเลย
ขยายพันธุ์เหมือนกัน
อืม
เนี่ยราก
อ่ะก็ไม่ได้
ช่วงรากนี่คือตัดประมาณอย่างเนี้ยมา นี่ เห็น
นี่นะครับ
ค่ะ
พี่ชอบดินดินกันเลย
เด็กเล่นดินเป็นปลูกบัวเลยเอาไปปลูกเลย
อ่า นะครับ ก็ถ้าอยากจะ ชอบบอนสวยๆก็ต้องเล่นดินแบบนี้ท่านผู้ชมทำไมไม่ใส่ถุงมือพี่
ไปไม่ถนัดถุงมือ
นะ อ่ายุ่งยากนะถ้าใส่ถุงมือ
ใช่
แต่ถ้าใส่ถุงมือก็ดีกว่านะ
ถ้าใครไม่ต้องการให้เล็บดำก็ได้ถุงมือแต่ไปเย็ดก็ไปเย็ด
ก็ปกติเป็นคนเล็บดำอยู่แล้วอ๋อใช่อ่ะ
ใจไม่ได้ใช่ปกติไปเย็ดก็เล็บดำอยู่เดียว
<laughs>
ก็ไปเย็ดไปเย็ดเด็กลูกทุ่ง
อืม ลูกทุ่งนะ
ลูกทุ่ง ไม่ใช่ลูกกรุง
ไม่ ไม่ใช่ลูกกรุงนะ
ลูกทุ่ง
นี่นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ ก็แค่เอ่อ มีกระมังหรือว่าเป็นกระถางก็ได้กระถางแบบที่ อ่าเป็น
ไม่รู้ตายไม่รู้อ่ะกระทั่งติดตูดไม่รู้อ่ะ
อ่าคนไม่ทะลุนะ
เออ
ก็คือ แล้วก็เอาดินมาใส่ในในกระมังนะครับท่านผู้ชมก็ อ่าเอาน้ำเติมลงไปแล้วก็คนนิดนึงให้ เขาเหลวๆอะ แล้วก็นี่ก็เติมน้ำ
จะตูดแค่ก็เพิ่มเติมน้ำได้ล้างมือกัน
เติมน้ำ นะครับท่านผู้ชมก็เนี่ย
เติม
นี่ก็เสร็จแล้ว ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ
เร็ว
ก็ ไม่ยากเย็นอะไรเลยนะครับสำหรับมือใหม่ก็มันมีสองวิธีนะครับก็ลองดู ชื่นชื่นชอบวิธีไหนก็ก็ลองดูแล้วกันนะครับอ่าท่านผู้ชมก็ เลือกตามสบายเลยแต่วันนี้ป้าเอียดก็เลือกวิธีนี้เพราะว่าต้องการขยายพันธุ์เขานะครับแล้วก็อย่างหนึ่งตอนนี้เลมอนเนี่ยก็ขึ้นยานไปแล้วนะป้าเอียดนะก็คือราคา
ราคาสูงมากตอนนี้
สูงมากเลยนะครับท่านผู้ชมก็
ถ้าใคร ชอบโกโก้หน้ามาสะสมไว้ รีบอ้ามาสะสม
อ่าคุณชอบต้นไม้เนี่ย ไม่น่าจะพลาดว่าอย่างนั้นเถอะ
เพราะเราเราจะได้มีทุกชนิด
อ่าป้าเอียดหัวกลมกลิกเลยนะ
<laughs> น่ากลัว
อ่านะก็ เนี่ยก็คือวันนี้ก็มาแนะนำเรื่องบอนปลูก วิธีปลูกบอนแล้วก็วิธีขยายพันธุ์
เอ่ยหน้าฮิตเอ่ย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 
ก็ก็กุ้มไม่รู้ก็ขูดอะไรข้างหนาเออไม่กล้ามองหน้าเลยกับนายหัว
อืม ก็ไม่กล้าสบตา
อ่าได้แล้ว ก็ขยายพันธุ์นะครับวิธีขยายพันธุ์แล้วก็วิธีอ่าปลูกนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรเพราะนั้นถ้าท่านใดอยากจะได้ อ่าพันธุ์ไม้ที่มัน เลมอนเนี่ยก็คือขยายพันธุ์เร็วๆนะครับท่านผู้ชมก็ลองทำแบบนี้ดูนะครับ อ่าแล้วก็นี่ป้าเอียดของป้าเอียดเยอะแยะมากมายเลยมีต้นอะไรบ้างไม่รู้เยอะแยะเลยเนี่ยเห็นไหม อ้าวแล้วก็นี่ก็อ่ะ สรุปว่าวันนี้ก็เรามาแนะนำทำ
อ่าวันนี้ก็มาแนะนำวิธีปลูกบอนเลม่อน
ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะก็ตามขั้นตอนนั่นแหละ
ไม่ได้ยุ่งยาก ใช่ใช่ก็ที่ยุ่งยากก็อย่าลืมกดติดตามเหมือนกัน
อันนี้ไม่ยุ่งยากหรอกกดติดตามไม่ยุ่งยากเลยป้าเอียดเอาไปพูดยุ่งยากทำไม
เพื่อจะ <laughs> เอาไม่ไม่ใช่ เอออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ปีในหัวยากับประหยัดได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆแล้วสำหรับวันนี้ก็ประหยัดขอลาไปก่อนคลิปนี้ไว้พบกันอีกที่คลิปหน้าขอบคุณค่ะบาย
อ่า ครับ อ่า ครับสวัสดีครับ